สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการฟังเพื่อนคุย รายการที่จะนำประเด็นต่างๆมาพูดคุย แลกเปลี่ยนความรู้ ความคิดเห็นในรูปแบบของเพื่อนคุยกัน นั่นเองครับผม ผมเพชรเป็นผู้ดำเนินรายการครับ โดยในวันนี้เรามีเพื่อนมาร่วมพูดคุยด้วยกันสามคนนั่นเอง คนแรกเลยก็คืออะตอม
สวัสดีครับ
อ่า คนที่สองครับก็คือต้นน้ำ
สวัสดีค่ะ
และคนที่สามคนสุดท้ายนี้เป็นหน้าใหม่ที่เพิ่งมาใน อี พี นี้ก็คือมุก
สวัสดีค่ะ
ทำไมเสียงเหมือนต้นน้ำจัง
เหมือนเหรอ
เออ
เหมือนเหรอสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีทุกคนนะ
อ่าครับสำหรับหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือเพื่อนให้อะไรกับเรา มากันในหัวข้อที่หนึ่งนะครับก็คือการเข้าสังคมของแต่ละคน ซึ่งในที่นี้มีทฤษฎีที่น่าสนใจอยู่หนึ่งข้อก็คือกฎแรงดึงดูด ถามว่ากฎแรงดึงดูดคืออะไร มันคือแนวคิดที่เชื่อว่า จิตของมนุษย์เนี่ย มีความสามารถที่จะดึงดูดสิ่งที่เราคิดเข้ามาในชีวิตเราได้เสมอ ซึ่งแนวคิดนี้ปรากฏครั้งแรกในหนังสือของนักปรัชญา หรือนักเขียนของชาวรัสเซียนี่แหละ เขียนไว้เมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อ่านานมาแล้ว แล้วทีเนี้ยคือมันมันดีมากมันปังมาก คือนำไปดัดแปลงเป็นแนวคิดต่างๆกับแบบ ประยุกต์ใช้มากมาย ซึ่งรวมถึงกฎแรงดึงดูดเนี่ยมันสามารถเอามาผนวกกับการคบเพื่อนได้เหมือนกัน ซึ่งนั่นเป็นที่มาของคำถามข้อแรกนั่นก็คือ ส่วนตัวแต่ละคนน่ะเป็นคนยังไงแล้วก็มีเพื่อนน่ะเป็นแบบไหน เราจะเริ่มที่อะตอมก่อนนะ
ก็กูนะ ส่วนตัวรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ ถ้าอยู่ด้วยถ้าเป็นเพื่อนสนิทก็จะทำก็จะค่อนข้าง น่ารำคาญ จะพูดมากจะอะไรอย่างนี้แล้วก็ เพื่อนเราโตเป็นยังไงก็จะเป็นคนที่คล้ายๆกันก็ คุยกันแล้วสนุกพูดมากคล้ายๆกันประมาณนั้น
อ่า ต่อไปที่ต้นน้ำ
ก็ส่วนตัวนะเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าหาคนอื่นก่อนแต่ก็เข้าหาได้ ส่วนมากอ่ะจะแบบเวลาจะเข้าหาใครอ่ะจะใช้แบบว่าคนคนหนึงแบบเป็นตัวการเป็นตัวกลางในการเชื่อมกับอีกคนก็คนรอบตัวอาจจะมองได้ว่าแบบอาจจะหยิ่งก็ได้หรือว่าอาจจะ friendly ก็ได้แล้วแต่เพราะว่าแบบบางครั้งก็ชอบทำหน้านิ่งๆใส่คนอื่นจนคนอื่นคิดว่าหยิ่งอย่างนี้แต่ว่า ก็ไม่ได้หยิ่งขนาดนั้นส่วนเพื่อนๆรอบตัวก็เป็นคนที่เอ่อคุยเก่งร่าเริงพูดมากอืมก็เป็นคนแบบแบบเดียวกัน
อ่าแล้วสำหรับมุกล่ะ
ก็ส่วนตัวแล้วคิดว่าเป็นคนที่มีเพื่อนค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าคือคนรอบตัวมักจะบอกว่ากูอะเป็นคนที่มีนิสัยแบบกวนตีนแล้วก็แบบ
อืม
friendly อะไรเงี้ยก็คือแล้วก็เออแล้วก็คิดว่าค่อนข้างจะจริงเพราะว่านี่ไม่คือกูไม่ชอบบรรยากาศแบบตึงเครียดแบบระหว่างระหว่างกันมากเลยระหว่างเพื่อนอะไรเงี้ย
อ่า
อืมอืมแล้วก็ก็เลยเป็นคนที่ตรงข้ามกับต้นน้ำมากคือไม่ชอบให้คนอื่นเข้าหาก่อนแต่ว่าจะชอบเข้าไปหาเขาอ่ะชอบชอบไปถามว่าชอบไปถามชอบไปทำความรู้จักมากชอบคุยกับคนอื่นอืมเพื่อนรอบๆตัวก็เออก็อย่างก็อย่างที่ที่ที่น่าจะเดากันได้ว่าก็มีแต่คนร่าเริงมีแต่คนพูดเยอะสนุกสนานเฮฮาแล้วก็มันจะมีแบบจังหวะโปะบะกันในกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยเออ
อืม อ่าสำหรับกูนะก็คือกูอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ friendly อย่างเต็มรูปแบบทุกคนรู้ก็ชอบทักคนอื่นไปเรื่อยอ่ะเป็นสาเหตุที่แบบเออทำไมถึงมีเพื่อนเยอะแล้วก็จะชอบโดนหาว่าแบบเออเป็นบ้าอะไรเงี้ยเพราะว่าอาจอาจจะเป็นดูเป็นคน friendly เกินไปอะไรเงี้ยเออนิดนึงส่วนเพื่อนแต่ละคนใช่ไหมก็ด้วยความที่เราอ่ะทักไปเรื่อยเลยทักมั่วเลยเราก็จะมีเพื่อนอยู่หลายรูปแบบมากเลยแต่ว่าเพื่อนส่วนใหญ่ที่แบบคุยกันมาถึงปัจจุบันจริงๆก็คือเพื่อนที่ทำอะไรแปลกๆอ่ะเพราะว่าเป็นคนชอบทำอะไรแปลกๆมากๆใช่แล้วปกติอ่ะชอบทำอะไรกับเพื่อนอะแบบว่ากิจกรรมอะไร
มาเริ่มที่ของกูก่อนนะคือเพื่อนในกลุ่มด้วยความที่อยู่หออ่ะก็เราจะมีอยู่เวลาอยู่ด้วยกันเยอะมากแบบแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยไม่นับไม่นับเวลานอนก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าไม่มีอะไรทำก็จะไปนั่งจับเข่าคุยกันคุยกันเราคุยกันทุกเรื่องคุยกันแบบเรื่องของคนอื่นบ้างเรื่องเรียนอะไรอย่างเงี้ยเรื่องความบัดซบในชีวิตต่างๆนานาอืมอะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุยกันใช่
อ่าแล้วต้นน้ำล่ะ
ก็อ่าบอกก่อนว่าอยู่กลุ่มเดียวกับมุกใช่ไหมเราอยู่โรงเรียนเดียวกันอยู่กลุ่มเดียวกันก็คือส่วนใหญ่ถ้าเป็นเพื่อนที่หอก็จะเวลามีเวลาว่างก็จะมาจับกลุ่มคุยกันแล้วก็เราจะมีเพื่อนกลุ่มอื่นๆอีกก็อย่างเช่นเพื่อนที่แบบเคยอยู่ด้วยกันตอนมต้นแต่ว่าตอนอยู่มปลายเนี่ยอยู่คนละโรงเรียนกันละก็เวลาคุยกันก็จะแบบคุยเรื่องภายในโรงเรียนแชร์กันว่าแบบโรงเรียนตัวเองเป็นยังไงบ้างแล้วก็แบบเรียนหนักไหมแล้วก็จะมีเพื่อนที่อ่ะตอนมต้นเหมือนกันแล้วก็ไปมีกลุ่มย่อยๆเหมือนในดิสเนี่ยก็จะคุยเรื่องเรื่อยเปื่อยก็ส่วนใหญ่ก็บ่นเรื่องเรียนอะไรอย่างนี้กันเรื่องทั่วไปประมาณนี้
อืม แล้วอะตอมล่ะ
ก็ส่วนมากก็จะเป็นคุยกันเรื่องเกมพวกเล่นเกมด้วยกันอะไรอย่างนี้หรือไม่ก็ ก็จะถูกหวีดก็จะถูกหวีดใส่ โดยปริยาย
<laughs>
ก็คือคุยเรื่อยเปื่อยไปแล้วก็มันจะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้าง โบ๊ะบ๊ะในเรื่องมุกซะส่วน มากๆก็คือจะยิงมุกกันไปทั่วเลยแบบไม่คิดอะไรเลย
โอเค ก็บอกไว้ก่อนว่ากูอยู่กลุ่มเดียวกับอะตอมนั่นเอง <laughs> ใช่แต่ว่าทีเนี้ย พูดถึงกลุ่มอื่นแล้วกันกิจกรรมส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการติ่ง <laughs> คือส่วนตัวเป็นเป็นแฟนคลับของทางฝั่งเกาหลีเออ แล้วทีเนี้ยกิจกรรมประจำวันของเราก็คือจะมาดูว่าเขาอะอัปโหลดอะไรอะไรขึ้นฟีดมาอะไรเงี้ยก็จะแชร์กันไปแชร์กันมาอะไรเงี้ยอืม ใช่ก็จะประมาณนั้น แล้วก็ ทีเนี้ยอยากให้ทุกคนมาแชร์ประสบการณ์กันว่าเคยเจอเพื่อนอะแบบไหนที่ แปลกที่สุด
อืม
อ่ะมีอันนี้ต้นน้ำก็น่าจะแบบรู้จัก เป็นคนค่อนข้างใกล้ตัวแบบตอนตอนมสี่ อยู่ห้องเดียวกันเพื่อนเป็นผู้ชายที่อยู่เนี่ยที่อยู่ห้องเดียวกัน
โอ้รู้แล้ว
ก็คือ <laughs> คือเพื่อนอะเอาเอาตรงเพื่อนเป็นคนที่แอบน่ากลัวอยู่เหมือนกันคือ เพื่อนเป็นคนที่ เหมือนจะโอตาคุหน่อยๆก็อันนี้คือไม่ไม่ได้เหยียดนะแต่คือจะพูดให้ฟังว่า
ไม่มีปัญหากับโอตาคุเหรอเฮ้ย
ไม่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 ได้มีแต่คือพฤติกรรมของเพื่อนน่ะน่ากลัวเว้ยมึงแบบ ก็คือตอนอยู่กลุ่มเชียร์เดียวกันอะเพื่อนไม่ตั้งใจเรียนเลยเพื่อนเอาแต่แบบเล่นโทรศัพท์อะแล้วก็แบบอ่านการ์ตูนอะ เออแล้วก็มันมีนิสัยหนึ่งที่คนเกือบทั้งสายชั้นรู้ ว่าเวลาเดินชนอะเพื่อนจะไม่ขอโทษเว้ยเพราะเพื่อนมองแบบก้มมองดูแต่โทรศัพท์อะ
อ๋อ
แต่
เออ
คนติดโทรศัพท์
แต่ตอนนี้เหมือนเหมือนจะดีขึ้นแล้วนะตอนเนี้ยแบบว่าวันนั้นเห็นชวนรุ่นน้องก็แบบขอโทษอยู่
อ่า
อืมอืมตอนนี้ตอนนี้เพื่อนดีขึ้นแล้ว
อืม
แต่ว่า คือ ไม่อยากเล่าลึกเพราะว่ามันพฤติกรรมเพื่อนมันแบบมีน่ากลัวหลายอย่างอะเพื่อน บางทีก็แอบมี sexual harassment เหมือนกัน
อืม
ก็ก็ขอไม่เล่าตรงนี้เพราะว่ามันค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็กระทบกระเทือนจิตใจพอสมควร อืม
นี่ถ้าเขามาฟังพอดแคสต์กูนี่ก็รู้เลย คือสมมุติว่าโรงเรียน จุดจุดจุดย่านดังอะไรเงี้ยมาฟังก็จะรู้เลยว่าใคร
ไม่ไม่หรอกเพื่อนน่าจะจำเสียงกูไม่ได้
อ๋อ
เราแนะนำตัวกันไปแล้วไง
<laughs> เออว่ะ อืมแต่ว่าคือสาเหตุที่เพื่อนเป็นอย่างเงี้ยมันก็มีหลายสาเหตุอ่ะเออมันมีเรื่องของครอบครัวด้วย
อืมเรา
อันนี้มันก็แบบสื่อเหมือนกันว่าแบบนิสัยของเพื่อนแต่ละคนมันก็เออมีพื้นฐานที่ต่างกันอ่ะอืม
เราไม่ได้รู้ภูมิหลังของแต่ละคน
เรื่องราวทั้งหมดอือฮึ
ใช่
สำหรับหัวข้อที่สองก็คือเพื่อนในอุดมคติหมายถึงเพื่อนในความคิดอะไรเงี้ยว่าแบบเพื่อนจะต้องเป็นยังไงก็คืออยากจะรู้ว่าขอบเขตของเพื่อนอะของแต่ละคนเป็นยังไง
อ่าสำหรับเพื่อนในอุดมคติของกูจริงๆก็เจอแล้วนะเจอละตอนเนี้ยแบบที่ขอ
กูใช่ไหม
อืมจริงๆแล้วเป็นกูอ่ะมึงเข้าใจอะไรผิดเปล่า
เล่า อย่าขัดเราอะอย่าขัดก็แบบ
เออ
<laughs> ที่แบบเราคิดว่าแบบเออเป็นเพื่อนที่ดีมากแล้วก็เราโชคดีที่ได้เจอตอนนี้นะที่แบบตรงกับอุดมคติของเราเลยแบบเพื่อนในอุดมคติกูชัดๆคนนี้แหละคนนี้เลยที่กูจะต้องคบให้ได้ก็แบบคนแรกก็คือเป็นคนที่แบบว่าคอยรับฟังกันอะแบบว่าอย่างสมมติตอนนั้นแบบรู้สึกแบบอยู่เฉยๆก็รู้สึกแบบว่าไม่โอเคเศร้าอย่างเงี้ยก็จะแบบทักไปหามันได้แล้วเวลามันมีอะไรแบบไม่สบายใจเหมือนกันมันก็จะทักมาหาเราอย่างนี้แล้วก็อีกคนนึงก็คือแบบว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากๆก็คือแบบเพื่อนอ่ะตั้งใจเรียนแบบจดงานอะไรอย่างนี้อยู่ตลอดเลยแล้วเราอ่ะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยใส่ใจกับแบบเรื่องรอบตัวแบบเรื่องเรียนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็จะแบบว่าคอยแบบเตือนเราว่าเออเนี่ยเดี๋ยวต้องทำงานนี้นะมีงานนี้นะทำหรือยังก็แบบคอยถามเราแล้วก็คอยตอบเราเวลาที่เราไม่เข้าใจอย่างนี้
อ่า
นั่นแหละเพื่อนในอุดมคติ
เอ่อ
ไม่เหมือนพวกเราสักคนเลย
ฟังแล้วก็ดูไม่ใช่พวกเราแหละเนาะ <laughs> โอเคต่อไปที่อะตอม
ก็ส่วนตัวนะ ถ้าเอาในอุดมคตินะ ก็จะเป็นคนที่ประมาณว่าคล้ายๆต้นน้ำแหละก็คือเราสามารถแบบว่าเราเราเครียดอะไรเราก็สามารถไประบายกับเขาได้ว่าแบบเออเกิดอันนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่เราพึ่งพาได้อะแบบว่าเออถ้าเราเครียดหรืออะไรขึ้นมาเขาก็จะสามารถ comfort เราได้อะ
อืม
แล้วก็ถ้าเลือกถ้าถ้าถ้าให้ดีก็เก่งก็ได้ก็มีประโยชน์ดีเพราะว่าเราสามารถเฮ้ยถ้าเราไม่เข้าใจอะไรเราก็ปรึกษาเขาได้หรือถ้าเราขี้เกียจจริงเราก็ขอขอลอกงานได้แต่ไม่สนับสนุนแต่ทุกคนก็เคยทำแหละ
อ๋อฮะ แล้วมุกล่ะ
ขอวิเคราะห์คำว่าเพื่อนในอุดมคติกันคือคำว่าอุดมคตินี่มันเป็นความหมายในเชิงที่ดีปะใช่ไหม
ดีดิ
อืมดีดี
เพื่อนในฝันของมึงอ่ะเพื่อนในฝันของมึงอ่ะที่มึงอยากมี
เพื่อนที่มึง เออใช่
ไม่ไม่กูคิด
ถ้ามึง create เพื่อนได้คนหนึ่งอ่ะ
ไม่ไม่กูคิดว่า
อยากได้คนแบบไหนอ่ะ
คำว่าเพื่อนที่ดีกับเพื่อนเพื่อนในความคิดของกูอ่ะมันมันไม่เหมือนกันเว้ยคือกูไม่ได้ต้องการเพื่อนที่เพื่อนที่ดีอ่ะเออ แต่ว่า
ก็นั่นแหละก็พูดมา เพื่อนที่มึงต้องการ
อ่ะ เพื่อนที่กูต้องการคือ กูกูแค่รู้สึก อยู่ด้วยแล้วโอเคอ่ะ ไม่ไม่ไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องเป็นคนเป็นคนดีหรืออะไรกูแค่ รู้สึกว่าถ้ากูอยู่กับเขาแล้วกูสบายใจ แค่นี้กูก็ มีความสุขแล้ว คือกูไม่ชอบ
โอ้นี่มันกูชัด
คือกูไม่ชอบเล่าเรื่องอะไรให้ใครฟังเว้ยชอบเก็บไว้คนเดียวมากกว่า
ๆจริง
อืมนั่นแหละกูกูไม่ชอบเล่าอ่ะกูแค่เอออยู่กับเขาแล้วกูรู้สึกโอเคขึ้นกูก็ happy ละอืม
อ่า โอเคสำหรับกูอ่ะเพื่อนในอุดมคติอ่ะมีอยู่ สองอย่างด้วยกัน ซึ่งอย่างแรกเนี่ยได้ละก็คือเพื่อนที่คอยรับฟังเรานั่นเอง ก็อย่างที่ทุกคนบอกไว้อะคือ เพื่อนที่คอยรับฟังเราในเวลาที่เราแบบเศร้าอะในเวลาที่เราแบบหาทางออกไม่เจอก็จะไปปรึกษาเขาอะไรเงี้ย อืมก็รู้สึกว่าอยากได้เพื่อนแบบนี้ ส่วนอย่างที่สองเนี่ยก็คือยังไม่เจอ อาจจะแบบด้วยวัยก็คือเพื่อนที่ไปไหนไปกันอ่ะ อืมทุกวันนี้ก็ยังไม่เจอ แบบว่าเฮ้ยไปเปล่าไปเนี่ยยังไม่มีอืมแต่อยากได้เพื่อนแบบนี้
เฮ้ยมึงแต่จริงๆแล้ว ตอนที่มึงชวนกูว่าเออมึงไปนู่นกันไหมไปนี่กันไหมใจกูแบบไปมากเลยนะเว้ยแต่ว่า มันมีอุปสรรคอยู่
อืม
อืม
หลายๆอย่างมันไม่เอื้ออำนวย
ใช่
ใช่ มึงใจใจกูจริงๆอ่ะเป็นคนชอบเที่ยวมากนะเว้ยเวลามึงชวนอยากไปใจจะขาด
อืมคือ
อืมแต่ว่ามันติดติดหลายอย่าง
ที่โรงเรียน
อืม
เออ
ถึงบอกว่าแบบมันอาจจะด้วยวัยไงว่าเรายังไม่ได้มีอิสระอะไรขนาดนั้นในช่วงวัยรุ่นน่ะ
ใช
ก็เล่ยยังไม่เจอเพื่อนแบบนี้
ก็ถูก
มาสู่ช่วงที่สามนะครับก็คือ เมื่อเพื่อนในชีวิตจริงเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามที่หวัง อยากให้ทุกคนลองเล่าประสบการณ์เวลาเจอเพื่อนที่ไม่โอเค
อื้อหือเพื่อนใกล้ตัวกูได้เขาจะมาดูคลิปไหมเนี่ย
กูก็รู้สึกว่าใกล้ตัวเหมือนกัน และกูว่าคนนี้ดูแน่นอน
ดูแน่นอนเหรอ ว้าว
ถึงเวลาแฉเพื่อน
อืมอืม
ก็ในอ่าเคสของกูนะจะเป็นเพื่อนตอนมต้นก็คือเหมือนกูอะสนิทกับเพื่อนคนนึงใช่ไหมแล้วทีนี้ตอนนั้นมันมีช่วงกีฬาสีแล้วเราอะไม่ได้อยู่สีเดียวกันกูก็เลยไปสนิทกับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่สีเดียวกับกูก็คือแบบสนิทกับทุกคนในสีนะแต่ว่าจะมีคนหนึ่งที่แบบว่าแบบไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดอะเออนั่นแหละทีนี้เพื่อนที่แบบสนิทกันตอนแรกก็แบบเลยเหมือนจะไม่พอใจอะที่แบบว่าเห็นกูแบบไปไหนมาไหนกับคนอื่นอย่างนี้แล้วเขาก็เลยไม่พอใจแล้วเขาก็โพสต์ข้อความไม่พอใจลงในเฟซซึ่งมันทำให้กูไม่รู้ว่ากูควรจะต้องทำยังไงหรือว่ารู้สึกยังไงก็เลยแบบไม่ค่อยชอบกับการกระทำนั้น ทีนี้ก็มีอีกกรณีหนึ่งก็คือเขาอะมาบอกกูว่าแบบไม่ชอบเพื่อนที่อยู่ในสีกูนะคนนั้นน่ะมาบอกเลยนะว่าแบบไม่ค่อยชอบทีนี้แต่แบบพอเจอกันในห้องเรียนอะเออเขาก็แบบเข้าไปแบบเกาะแกะงุ้งงิ้งใส่คนนั้นน่ะซึ่งมันทำให้กูรู้สึกแบบว่าเอ้ยเพื่อนกูเป็นคนอย่างนี้เหรออะไรประมาณนั้นก็คือรู้สึกผิดหวังนิดหน่อยแล้วกูก็แบบพยายามตีตัวออกห่างนั่นแหละแต่มันก็เกิดประเด็นดราม่าหลายๆอย่างตามมา
อืมพอจะเดาออก
นั่นแหละแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะตอนเนี้ยก็คุยได้ทั้งสองฝ่ายตอนนี้
อืมกูไม่แปลกใจเท่าไหร่จริงๆแล้วกูเป็นคนที่ขี้ห่วงเพื่อนมากเลยนะกูหึงกูหึงเพื่อนตัวเองไงมึงแต่กูหึงต้นน้ำมากเวลาต้นน้ำไปแบบไปสนิทคนอื่นต้นน้ำเนื้อหอมนะเว้ยพูดถึงอะแต่แบบหลังๆกูก็แบบเริ่มชินแล้วอะเพราะต้นน้ำเนื้อหอมเกินกูเออไม่ปล่อยแม่งเลยเถอะน่าจะโปรยเสน่ห์แบบอีกนานอะอืม
โอ้
โอเคโอเคมามาที่กูนะกูรู้สึกไม่โอเคก็คืออืมคนใกล้ตัวอีกอะคือเพื่อนอะเป็นคนที่ไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์เว้ยคือเพื่อนอะณปัจจุบันนะตอนเนี้ยโสดเว้ยแต่ว่าคือก่อนหน้านั้นตอนมต้นอะเพื่อนมีแฟนซึ่งณปัจจุบันก็คือเลิกกันแล้วแต่เขาก็ยังแบบยังเหมือนยังเทคกันอยู่ยังคุยกันอยู่อะมึงแล้วประเด็นคือเออเออจริงๆมันก็เป็นเรื่องของเขาแหละแต่ว่าสิ่งที่เขาทำให้กูขัดใจก็คือพอพอเขามีคนคุยอะไรเงี้ยคนคุยคนใหม่นะเขาก็ยังไม่ตัดความสัมพันธ์กับแฟนเก่าอ่ะเออ
อืม
กูกูที่เป็นคนใกล้ตัวก็แบบรู้สึกแย่อะรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วก็มันมีพฤติกรรมหลายอย่างของเพื่อนคนนี้คือเพื่อนเป็นคนที่แบบค่อนข้างขี้น้อยใจอ่ะอืมแล้วก็เอาแต่ใจมาก
อ่าโอเค
ใช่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 แล้วมันก็จะมีอีกเคสหนึ่งเว้ยอันนี้คือกูไม่ได้พูดถึงเจาะจงถึงใครคนใดคนหนึ่งนะกูพูดรวมๆคือกูน่ะ เอ่อแอบขัดใจตอนที่คนที่เก่งบอกว่ามึงกูทำวิชานี้ไม่ได้แน่เลยกูตกแน่เลยอะไรเงี้ย
เหี้ยเหมือนโดนด่าเหมือนโดนด่าเลยเหี้ย
อะไร feel feel เนี้ย feel เนี้ยมึงคือกูอะหมั่นไส้เว้ยกูไม่ได้อะไรแต่กูแค่หมั่นไส้แล้วคือแบบมันเป็นอะไรที่รู้ๆกันอยู่แล้วว่าคะแนนออกมาปุ๊บมึงจะต้อง top แน่นอนเงี้ยแต่มันก็มึงกูทำวิชานี้ไม่ได้แน่เลยว่ะกูต้องตกแน่เลยวิชาเนี้ยอะไรประมาณเนี้ยมึงกู
มึงมึงมึงแต่แต่กูบอกเลยนะจากจากความเห็นส่วนตัวกูนะมันเป็นเรื่องจริงนะบางคนที่มันพูดอ่ะมันพูดจริงๆนะ
ซึ่ง ใช่อย่างกูอ่ะกูพูดจริง
เพราะว่า ไม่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 ได้หมายถึงมึง
หมายถึง
ไอ้พวก คนที่มันกำลังด่าว่าไอ้พวกคนเก่งที่มันบอกว่าทำไม่ได้จริงบางคนมันทำไม่ได้จริงๆไม่ได้จะบ้านหน้านะกูกูก็รู้สึกว่ากูเก่งในระดับหนึ่งใช่ป่ะแล้วเวลากูพูดว่ากูทำไม่ได้อะเออกูก็ทำไม่ได้เว้ยกูคงไม่มาแบบว่าเอ้ยเหี้ยกูทำไม่ได้ตอนนี้กูได้เต็มหรอกไม่แต่มันก็แล้วแต่มุมมองคนอะแต่มุมมองกูคือแบบมันไม่ได้โกหกอะ
ทุกคนที่พูด
เรา
สำหรับกูคือแบบว่าแต่ละคนอาจจะมีมาตรฐานของตัวเองว่าแบบมึงจะต้องทำได้เท่านี้แต่ทีนี้
ๆใช่
อ่าใช่ใช่
เหมือนมึง ทำไม่ได้เท่าที่มึงหวังมึงก็เลยพูดออกมาว่ามึงทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้ในมาตรฐานของมึงเองอ่ะเข้าใจไหม
อืม
แบบว่ากูคาดหวังว่ากูจะทำได้มากกว่านี้แต่กูทำมันไม่ได้แล้วกูก็คิดกูก็เลยแบบมันทำให้กูแบบไม่มั่นใจไปเลยกับวิชาเนี้ยมันทำให้กูพูดออกมาใช่ประมาณนั้นแหละ
มันขึ้นอยู่กับ self-esteem ของแต่ละคน
อือฮึ
แบบความมั่นใจในตัวเองไม่แน่ใจเหมือนกันไม่เคยเป็นคนเก่งไม่ใช่
กูก็ไม่เข้าใจเว้ยว่าว่าคนเก่งแล้วเขาพูดแบบนี้คือเขาแบบจะหมายความอย่างนั้นไหมแต่ว่าในใจกูแล้วกูเป็นคนไม่เก่งเลยมึงแล้วกูเป็นคนที่ไม่ว่าจะวิชาไหนที่กูคิดว่ากูตั้งใจแล้วแต่คะแนนที่ออกมาคือมันมันตกอะเออมันตกแล้วกูก็ต้องไปฟังคนที่เขาเป็นแบบคนเก่งแล้วเขาก็พูดอย่างนี้อีกอะมึงไอ้เชี่ยมึงมึงโคตรบั่นทอนเลยอะอืมแต่กูก็พูดอะไรอย่างนี้กับเขาไม่ได้อะ
อืม
หรือมึงว่าไง
ไม่แต่แต่บางคนมันตั้งเปอร์เซ็นต์ตัวเองไว้สูงไงอย่างกูตั้งเปอร์เซ็นต์ตัวเองก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์เงี้ยกับสอบทีอ่ะกูต้องการได้ได้ขึ้นมากกว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์เงี้ยแล้วถ้าเราไม่ได้จริงๆอ่ะรู้สึกว่าเอ้ยเชี่ยเรากูผิดไปมาแบบห้าหกข้อแล้วอะไรมาเนี่ยแบบเออกูทำไม่ได้ว่ะคือโดยคำว่าทำไม่ได้ของกูคือกูทำได้ไม่ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของกูไงแต่ทำไม่ได้คนอื่นเขาจะว่าเอ้ยเชี่ยไม่ถึงครึ่งกันไม่ผ่านอะไรเงี้ยเออ
มึงกูเข้าใจตรงไม่กูเข้าใจส่วนที่มึงจะจะบอกจะบอกว่าตัวเองถ่อมตัวเว้ยแต่
นั่นแหละ อ๋อ
แต่แบบเออมึงไม่มึงไม่คิดเหรอว่าแบบการที่มึงได้ได้ได้แปดสมมติว่ามึงไม่ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามึงได้สักเจ็ดสิบอะไรเงี้ยว่ามันก็สูงแล้วนะแล้วแล้วก็พอมึงบอกว่ามึงกูทำไม่ได้ว่ะอะไรเงี้ยกับคนที่เขาได้แค่ห้าสิบอะไรเงี้ยความจริงเรื่องนี้กูแบบกูเครียดนะเว้ยแล้วกูก็แบบกดดันมาแบบ
เออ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 ต่อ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 
นานแล้วอะกูรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นประเด็นที่กูต้องมาเคลียร์กับตัวเองอยู่เพราะกูรู้สึกไม่โอเคกับเพื่อนแบบนี้
โอเคมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะเนาะแบบว่าแต่ละคนก็มีเหตุผลเป็นของตัวเองใช่ไหม เราเราอยู่ชนชั้นนี้ พูดถึงเรื่องชนชั้นอีกแล้วเราพูดถึงชนชั้นนี้อะไรเงี้ยเราก็จะอาจจะไม่เข้าใจคนข้างบน คนข้างบนเขาก็อาจจะแบบไม่เข้าใจของข้างล่าง ทีเนี้ยก็เลยอยากจะถามทุกคนว่า เวลาที่เจอเพื่อนไม่โอเคอะ มีวิธีจัดการยังไง อ่ะต้นน้ำก่อนแล้วกัน
อืมก็สำหรับตัวกูนะ กูคิดว่าทางออกที่ดีที่สุดก็คือนิ่ง อาจจะนิ่งเพราะว่าอย่างแรกก็คือเราฟังเขาใช่ไหมแล้วอย่างที่สองก็คือให้เขาแบบทบทวนตัวเองด้วย ก็คือให้เรานิ่งไปเลย ทีนี้แล้วเราก็ค่อยเอาเหตุผลมาคุยกันอืม นั่นแหละ
อืม
เหมือนว่าแบบถ้าแบบพูดยังแบบพูดต่อไปมันเหมือนจะกลายเริ่มกลายเป็นว่าแข่งกันพูดแล้วก็แบบมันเริ่มจะแบบไม่มีใครฟังใครแล้วอ่ะ อืมนั่นแหละ
อ่า
เพื่อนที่กูไม่โอเคกู แบ่งระดับเว้ย ถ้าเกิดว่าคนที่กูโอเคแล้วกูยังอยากรักษาผลประโยชน์กับเขาอยู่กูก็จะ อ่าบังคับตัวเองให้คุยกับเขาได้เหมือนคนปกติอะ แบบเป็นเพื่อนคนหนึ่ง กับอีกแบบหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบเขาเป็นคนที่ทำพฤติกรรมที่กูไม่ชอบเลยอ่ะ กูจะเลี่ยง จะไม่คุยด้วย จะไม่มองหน้าคือเดินสวนกูก็จะแบบเดินห่างๆเลยอ่ะ อืมประมาณนี้
ไป ไปอีกเวนึงเลย
ใช่
สำหรับอะตอมอะ
ก็ส่วนตัวกูนะก็คือคุย คุยกันก็เราก็ถ้าเราไม่โอเคกับเขาเรื่องอะไรใช่ไหมเราก็คุยกับเขาไปเลยแต่ถ้าแบบ ถ้าเขาก็ เราคุยเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็ยังไม่ไอเนี่ย ไม่เปลี่ยนหรือไม่อะไรคือซึ่งซึ่งอาจจะฟังดูเป็นคำว่ามันดูฟังดูเห็นแก่ตัวนะว่าแบบเออเราเราต้องการให้เขาเปลี่ยนเพื่อที่จะ เข้ากับเราอะไรเงี้ยแต่กูว่าถ้าบางทีเขาไม่เปลี่ยนอ่ะกูก็ไม่ยุ่งกับเขาเลย ก็ออกห่างเลย
อืม โอเคโอเค ก็สำหรับกูอะอย่างที่บอกก็คือ เราต้องเข้าใจเขาก่อนอย่างแรกเลยอะ เราถึงจะรู้ว่าทำไมเขาถึงเป็นคนแบบนี้
อืม
อืม แล้วเมื่อบางทีอะเราเข้าใจเขาแล้วอะเราอาจจะรู้สึกปลงแล้วก็ อืมนั่นแหละเขาเป็นแบบนั้นแหละ แต่ถ้าสมมุติว่าอยากให้เขาแก้จริงๆใช่ไหมเราก็จะใช้ วิธีการพูดที่ แบบไม่ตรงเกินไปอ่ะแบบใช้คำพูดทางอ้อมนิดนึงให้เขารู้สึกว่า อ่ะสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยกูไม่ได้ชอบนะแต่ว่าไม่ทำอะไรความรู้สึกเขาเกินไป เพราะถ้าเกิดว่าพูดไปแล้วมันโจมตีเลยรุนแรงเลยเงี้ยเขาอาจจะต่อต้านขึ้นมาเราไม่ได้ฟังเรา
อืม
อืมจนสุดท้ายแล้วถ้ามันไปไม่รอดจริงๆอ่ะเราก็ปลีกตัวออกมาก็ได้ ยังมีคนดีๆมากมายที่เหมาะสมกับเรามากกว่าเขา แต่ทีเนี้ยมันก็มีอยู่กรณีหนึ่ง อย่างกรณีที่มุกบอกเลยก็คือที่บอกว่าทำไม่ได้แต่ว่าได้คะแนนเยอะอะไรเงี้ย บางทีอ่ะเราอาจจะทำร้ายใครโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ ดังนั้นอ่ะเราไม่สามารถเป็นคนที่ดีเป็นคนที่เหมาะสมสำหรับทุกคนได้อ่ะ
อือฮึ
เวลาที่เราแบบไม่เข้ากับใครอ่ะก็ให้คิดซะว่าเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ไปแล้วกันเนาะ
ใช่เพราะว่าทุกคนเติบโตมาไม่เหมือนกัน
อืมสุดท้ายอ่ะที่อยากจะฝากก็คือเพื่อนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเนี่ยมันก็มีมากมายเว้ยเพื่อนบางคนอ่ะก็ดีมากบางคนก็อาจจะไม่ดีบางคนก็เปรียบเสมือนของขวัญบางคนก็เปรียบเสมือนบทเรียนดังนั้นอ่ะอยากจะให้ทุกคนรวมถึงผู้ฟังเนี่ยลองมองย้อนกลับไปคิดทบทวนดูว่าเพื่อนน่ะให้อะไรกับเรามาบ้าง
เชี่ยคม
สุดยอดและสำหรับ อี พี นี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้
ดี เย็ด
เย่
ก็สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
ใคร
Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย บ๊ายบายครับ